แบรนด์แจ่มใสเปิดตัวคอลลาเจนรังนกสีทอง เวลเน็ก พลัส แจ่มใส สูตรใหม่ที่รวมสารสกัดเพื่อผิวและสุขภาพแบบจัดเต็ม พร้อมดึงเอ ไชยามิตรชัย กลับมารับบทพรีเซนเตอร์ปีที่ สอง หลังทดลองใช้จริงและรู้สึกผิวกระชับหน้าเด็กลง สูตรใหม่ใช้เวลเน็กคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น พร้อมไลโปโซมอลวิตามินซี เสริมการดูดซึม โดดเด่นด้วยฟังก์ชันดูแลทั้งผิว ข้อกระดูก สมอง สายตา ภูมิคุ้มกัน และระบบลำไส้ พร้อมรังนกแท้ ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่เป็นทางเลือกเพื่อความงามจากภายในที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ งานนี้เอ ไชยาเผย ไม่พูดถ้าไม่ลองเอง และการันตีผลลัพธ์ว่าดีจริงจนไม่อยากเก็บไว้คนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวสินค้าภายใต้แบรนด์แจ่มใสค่ะ เป็นคอลลาเจนที่พี่เอมีพี่เอไชยาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ พี่เอไชยาเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองแล้วค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะมันก็คือเป็นคอลลาเจนตัวนี้แหละค่ะ แต่เรา change มาให้เป็นตัวใหม่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆที่เราเอาเข้ามาค่ะ
พรีเมียมกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ หลาย ๆ คนที่เคยทานคอลลาเจนมา แล้วก็เป็น เป็นแฟนของแจ่มใสอยู่อะนะครับ ก็จะรู้ถึงประโยชน์ของคอลลาเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยที่บอกว่าพรีเมียมขึ้น ก็คือเราเพิ่มตัว
นวัตกรรมเข้ามาตัวคอลลาเจนเวลเน็กค่ะ
นวัตกรรม นี่ ซึ่งเป็น เป็น Wellnex เนี่ยนะครับ เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก เขาบอกว่าถ้าขึ้นชื่อว่า
ใช่
Wellnex เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นอเมริกา แคนาดา หรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ เขายอมรับว่าให้เป็นที่หนึ่งของคอลลาเจน
ใช่
เราก็พยายามคิดค้นแล้วก็พัฒนาสูตรขึ้นมาจนบอกว่ามันตอบโจทย์กับ กับในยุคนี้จริง ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ เพราะว่าเข้าใจได้นะว่าเวลาคนที่จะทานคอลลาเจนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คืออยากให้ได้ผลเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เราก็บอกคุณทิพย์ จริง ๆ ของเรามันก็เจ๋งอยู่แล้วนะ
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะใน
แต่สุดท้าย
product เดิมอะรีวิวเราเยอะมากๆค่ะพี่เอ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนหลังจากปล่อยออกไปปีหนึ่งเราก็มีการคุยกัน แล้วก็เราก็พัฒนาสูตรกันมาเรื่อยๆ จนมาได้เป็นคอลลาเจนเวลเน็กตัวนี้ค่ะ
ริ้วรอย ริ้วรอย คอลลาเจนเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะว่า หลัก ๆ ของเขาเลยเนี่ย มันคือเรื่องของมวลกระดูกและข้อต่อต่าง ๆ แต่ผลพลอยได้เนี่ยที่ว่าเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็คือผิวใส ฝ้ากระ อะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไม่บำรุงและไม่ดูแลเลยเนี่ยนะครับ มันก็คงไปตามกาลเวลา มันไปจริง ๆ แล้วด้วยมลภาวะของโลกเราในตอนเนี้ย คุณครับเอาหน้าไปปะทะที่ลมอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถทำให้คุณแก่ได้เลย แต่บอกว่าพี่ไม่สะดวกแก่จริง ๆ นะ เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเอง เรายังมีงานอยู่หน้าสื่อแบบเนี้ยครับ แล้วตัวเราอะต้องทดลองกับตัวเราให้ได้ผลก่อน เราถึงจะกล้าบอกต่อ แล้วก็บอกได้อย่างมั่นใจ
ค่ะ
หลายคนนะคุณทิพย์แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับที่มาผมจะบอกว่าหลายคนบอกว่าพรีเซนเตอร์แค่รับเงินรับงานแล้วก็จบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมทานก่อน แล้วก็ต้องทานก่อนให้ได้ผลก่อนจริงๆด้วยมันถึงจะกล้าบอกต่ออันนี้ไม่รู้นะคะว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เพราะว่ามีได้รับคำแนะนำมาจากรุ่นพี่ในวงการนี่แหละ
ค่ะพี่
เขาบอกเอรับงานนะลูกจริงๆแล้วเนี่ย ควรที่จะกับตัวเรา ถ้าไม่งั้นมันเป็นการที่แบบเราพูดได้ไม่เต็มปากแล้วมันก็เป็นจริงด้วยครับพอเราทานแล้วอะเราก็พูดได้ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันได้กับตัวเรา
ใช่เพราะหนูอะกล้าการันตีเลยหนูติดต่อพี่เอไปพี่เอไม่รับเลยเพราะพี่เอต้องดูก่อนว่าสินค้าคืออะไรมีคุณภาพไหมต้องได้ทดลองเองก่อนแล้วพี่เอถึงจะรับไม่ได้รับง่ายๆนะคะ
อืม พี่บอกว่าพี่ขอกินก่อนนะถ้าหนูจะเอาเวลาเท่าไหร่ให้พี่ได้ทดลองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาส่งมาให้ตอนแรกเลยนะครับหกเดือนเต็มๆแล้วถึงได้บอกว่าเดี๋ยวขออีกสักนิดนึงเถอะจนแปดเดือนแล้วมั้งครับก็เลยบอกน้องทิพย์อ่ะโอเคพี่เห็นผลแล้ว
ค่ะ
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทางแบรนด์นะคะเรื่องการการตลาดเราจัดเต็มอยู่แล้วแล้วก็ เราอ่ะจะให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นอันดับแรกในเมื่อคุณภาพสินค้าดีแล้วการตลาดเราดีตามแล้วก็เดี๋ยวยอดขายมันจะมาเองเนาะพี่เอ
ถูกต้อง
เราให้ความสำคัญกับตัวคุณภาพสินค้าอยู่แล้วค่ะ
ครับ จากที่ที่ที่ผลที่เราได้มาเนี่ยนะครับปีหนึ่งเต็มๆที่พี่ตัวเก่าอะนะที่พี่กินอยู่อะ
ค่ะ
คือพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยบอกต่อกัน ใช้คำว่าบอกปากต่อปากแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมขอบพระคุณมากนะครับที่
ใช่
หลายๆคนที่ที่ซื้อไปทานเนี่ยอาจจะเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวของผมด้วยแต่ให้ให้เชื่อเถอะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยแล้วผมเป็นพรีเซนเตอร์ก็จริงแต่ว่าผมก็ทานจริงผมเป็นผู้ที่ใช้จริงแล้วถึงได้กล้าบอกต่อ มันเป็นการบอกปากต่อปากมันก็ถึงได้โตขึ้นในในตอนนี้ครับเราถึงได้บอกว่า
ค่ะพี่เอ
สงสัยจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วคุณทิพย์ก็บอกพี่เอ เราพัฒนากันต่อเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องทำต่อชื่นใจครับชื่นใจถามว่าเราขายของได้อะพี่ดีใจไหมดีใจนะเวลาที่ไปไปต่างจังหวัดตอนนี้พี่ยังมีรายการที่ออก
ค่ะ
outdoor ก็จะไปเจอกันเขาบอกว่าซื้อมากินแล้วนะตาเอนู่นนี่นั่นคือไปที่บ้านบางทีเขาก็ไม่ ไปเห็นซองคอลลาเจนน่ะตั้งอยู่
ค่ะ บางคนตอนนี้เรียกว่าคอลลาเจนเอไชยาไม่รู้แล้วว่าเป็นคอลลาเจนแจ่มใส
ใช่ ใช่ครับ ก็สั่งไปทาน แล้วเราก็เลยมีมันมันดีใจที่ว่ามันขายของได้ แต่สิ่งที่ดีใจไปมากกว่านั้นแสดงว่าหลายคนหันมาดูแลเอาใจใส่แล้วก็รักสุขภาพกันมากขึ้น ตรงนี้แหละครับมันคือสิ่งที่พวกเราอะต้องการ ไม่ใช่กินเพื่อเพื่อความสวยงามอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอะมันคือบุคลิกภาพมันสานต่อได้นะครับ การที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเราก็ยังสามารถที่จะสนุกกับงานได้ทำงานได้ผมถึงได้บอกว่ามันต้องทดลองกับตัวเราด้วย เมื่อคืนนะหนูพูดจริงๆนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่อ่ะก็ทำงานแล้วก็ยืนกันเป็นแบบเนี้ยเป็นตัวยืนจริงๆทำงานก็ยืนกัน
<laughs> ค่ะ
เหมือนเนี่ยเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยยืนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่บอกว่าโอ้ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะป่านเนี้ยเราก็คงสู้เขาไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยต้องดูแลตัวเองครับ อย่าลืมนะฮะฝากไว้ด้วยคุณพ่อคุณแม่ครับ อยากให้ทุกคนหันมาดูแลเอาใจใส่ จะบอกว่ามันไม่สำคัญมันมันเป็นปัจจัยที่สำคัญจริงๆในเรื่องของสุขภาพ แต่ความสดใสแล้วก็เรื่องของความสวยงามก็จะได้ตามมาครับ
ถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะเพราะทิพย์จะมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์มไหนก็คือจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ
แค่พิมพ์ว่าเนาะคอลลาเจนแจ่ม
คอลลาเจนแจ่มใสก็ขึ้นเลยค่ะ
ก็ขึ้นเลย